สวัสดีค่ะ ครูผิง สาริณีโชตินะคะ ครูสอน Photoshop ออนไลน์อยู่ที่เว็บไซต์ Salineechot ดอท คอม นั่นเอง วันนี้นะคะ ผิงจะมาแบ่งปันเทคนิคการตัดต่อประกอบภาพตามตัวอย่างที่คุณเห็นนี้เลยนะ และเทคนิคจะง่ายดายขนาดไหน อีกสักครู่มารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ อื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าหน้ากระดาษกันก่อนนะคะ ไปที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่ New จากนั้นเนี่ย เราก็จะตั้งค่ากันอยู่ที่ width นะคะ ผิงเอา ห้าพัน เลย หรือถ้าเครื่องใครนะคะ ไม่ได้แรงเนาะ แล้วก็ไม่ได้ต้องการใช้ภาพที่มันใหญ่มาก ก็เอาแค่ สองพัน ก็ได้ แต่ของผิงจะเอา ห้าพัน คูณ สามพัน เลยนะคะ แล้วก็กด create ได้เลย ต้องบอกงี้ว่า Photoshop ที่ครูผิงใช้อยู่นี้ก็คือ Photoshop ซี ซี สองพันยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นถ้าใครมาทำตามแล้ว บางเมนูคุณอาจจะไม่มีในเครื่องคุณนะนะ ก็ให้รับรู้เอาไว้ว่าคุณอาจจะไม่ได้ใช้เวอร์ชันเดียวกับผิงณปัจจุบันนั่นเอง และต้องบอกก่อนนะคะว่า episode นี้เนี่ยสำหรับนักเรียนเนาะที่สมัคร YouTube Member ระดับ วี ไอ พี นะคะ ที่เป็นวิดีโอพรีเมียมนั่นเองนะคะ ถึงจะได้เรียนจนจบคลิปนี้ได้ และแน่นอนว่าสำหรับนักเรียนที่สมัครคอร์ส Basic คอร์สพื้นฐาน ก็จะได้เรียนคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกัน ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถสมัครได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ background สีเข้าไปก่อนภาพที่คุณเห็นเมื่อสักครู่นี้เนาะ เป็นตัวอย่าง จริงๆแล้วเนี่ยผิงเองทำ สาม ดี ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวผู้ชาย businessman เนี่ยค่ะ แล้วก็เหรียญนี่ผิงก็ปั้นขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่อ วันเนี้ยเดี๋ยวผิงจะมาสอนประกอบ เพราะว่าการที่เราปั้น สาม ดี ขาย เราขายเจ้าตัวผู้ชายนี้ได้แล้ว แล้วเราก็ยังสามารถเอา access ก็คือเอาพวกเนี้ยเอามาประกอบกันเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกด้วย เหมือนแบบแปรรูปอ่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยเนาะ อ่ะ ทีนี้เราจะต้องไปใส่เจ้าตัว background เข้ามาก่อนนะคะ ก็คือจะเป็นตัวสีไปที่วงกลมค่ะ แล้วเราก็ไปที่ Solid Color ทีนี้สีที่ผิงจะใช้นะคะ คุณพิมพ์ตามผิงเลยนะ ศูนย์เก้า สามสามเจ็ดหนึ่ง นี่คือสีน้ำเงินที่ผิงใช้นะคะจากนั้นกดโอเค ทีนี้นะคะ เดี๋ยวผิงจะเตรียมภาพ ก็คือจะเป็นตาข่ายเอาไว้ให้คุณ เดี๋ยวคุณไปดาวน์โหลดกันได้เลย สำหรับนักเรียนที่สมัคร YouTube Member วี ไอ พี เท่านั้นกับนักเรียน Top Class นะคะ สามารถโหลดได้ ถ้าใครที่มาดูเฉยๆ ไม่ได้สมัครเรียนไว้ก็ไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ได้เนาะอ่ะแต่ทีนี้ของผิงอ่ะเอาใส่ไว้ในคลาวด์เรียบร้อยแล้วมันเลยอยู่ใน library ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นผิงจะดึงเข้ามา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นของคุณก็ไปดึงไฟล์ที่ผิงเตรียมเอาไว้ให้เลย ก็คือดึงมาใส่ธรรมดานี่แหละ ทีนี้เราก็จะกางให้มันเต็มนะคะ กรณีที่ทำไมของเครื่องคุณไม่มี library ตรงนี้นะคะ ก็คือคุณไม่ได้ใช้ของแท้เนาะ มันไม่สามารถลิงก์ได้ ของผิงเนี่ยเป็นเครื่องที่ใช้ของแท้นะคะ มันก็เลยลิงก์ได้ อันนี้ต้องบอกก่อน เมื่อเราได้เจ้าตัวตาข่ายตัวนี้แล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนสีตัวตาข่าย ก็ไปที่ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ไป Color Overlay เนาะ แล้วเราก็กดเข้าไปแล้วเราก็ใช้สีเดิมนี่แหละ ก็คือ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า ศูนย์ กดโอเคได้เลยนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นก็กดโอเคต่อไปนะ อันนี้เราก็ได้แล้ว step หนึ่งนะคะ ทีนี้ step ที่สองก็คือจะเป็นอีกรูปหนึ่งที่ผิงจะเตรียมเอาไว้ให้ทุกคนนะคะสำหรับนักเรียนเนาะก็ดึงเข้ามาได้เลย แต่ผิงก็จะดึงผ่านตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะดึง ดึงครอบไปรูปพวกนี้หามาจากไหน ให้เท่ากับผิง จากนั้นก็เอามาลบจบนะคะ เท่านี้เอง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างคะ ดูคลิปนี้แล้วทำตามง่ายไหม ง่ายดายมากๆนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าใครทำตามแล้วอย่าเอาไปลงขายนะ เพราะว่าภาพนี้ผิงส่งขายด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าใครส่งขายก็ติดลิขสิทธิ์ผิงนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นคุณมาดูเทคนิค คุณอาจจะไปปั้น สาม ดี เอง หรือไปทำภาพอะไรเอง แล้วก็เอาเทคนิคตรงนี้เอาไปประกอบใช้ในงานของคุณก็ได้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนั่นเอง และถ้าหากว่าท่านใดมาดูคลิปวิดีโอนี้เนาะ และอยากลงเรียน ก็สามารถสมัครเรียนได้เลยนะคะ อ่า YouTube Member ระดับ วี ไอ พี เนาะ ก็สามารถสมัครเรียนได้เลย หรือถ้าหากว่าท่านใดมาดูคลิปวิดีโอนี้แล้ว ไม่มีทักษะการใช้ Photoshop มาก่อน ผิงเองเปิดคอร์สสอนสำหรับคนที่ไม่มีทักษะการใช้ Photoshop มาก่อนเลย หรือมีทักษะน้อยแนะนำให้ไปสมัครเรียนคอร์ส Top Class นะคะ เพราะว่าผิงสอนตั้งแต่พื้นฐานจนถึงระดับ Advanced เลย สมัครครั้งเดียวอัปเดตตลอดชีพอีกด้วยคุ้มมากๆนะคะ แล้วก็มีเวิร์กช็อปให้คุณได้เรียนตลอด ถ้าหากว่าท่านใดสนใจทักเข้ามาที่แฟนเพจ Salinee chot วงศ์ชาคร หรือสอบถามใต้คลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวผิงส่งรายละเอียดให้นั่นเอง และสำหรับวันนี้ผิงเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แต่ก่อนจะลา ถ้าใครดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผิงเอาไว้ด้วย เพื่อที่ผิงเองจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้แบ่งปันมาทุกสัปดาห์นั่นเองนะคะ หรือถ้าใครรับชมผ่านแฟนเพจก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจเอาไว้ให้ด้วย หรือกดไลค์แฟนเพจเอาไว้ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผิงนั่นเองนะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วค่ะ ทำทุกเรื่องให้สนุกและคุณจะไม่หยุดพัฒนา เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วพบกับครูผิง Salinee chot ค่ะ